เชื่อดิฉันกันหรือยังคะอ่ะ ฉันพูดตรงๆนะไม่มีเซเว่นถ้าไม่มีเซเว่นนะ ฉันบอกเลยว่านี่ฉันอยู่ต่างจังหวัดนะ <laughs> ทั้งที่ความจริงฉันอยู่วงเวียนใหญ่นะ เนี่ยแล้วมันก็มีอยู่แค่เนี่ยตัวสถานีแล้วก็มี <laughs> รถไฟอยู่แค่เนี่ยแล้วมันก็เหมือนต่างจังหวัดเวลาที่เราไปแบบ <laughs> ไปอย่างนั้นเราก็ไปเยี่ยมญาติอ่ะ <laughs> เหมือนเป๊ะเลยอ่ะ วิถีกะเทยแก่ Eatery จ้า ตอนนี้อยู่ที่ ร้านสุพรรณบุรีแต่ไม่อยู่สุพรรณนะจ๊ะอยู่วงเวียนใหญ่ <laughs> มาเร็ว ฟูมาก เราจะมาพิสูจน์กันว่าร้านนี้เป็นยังไงนะคะหลังจากที่เราไปกินกันมา ข้าวหมูแดงกันมาเยอะมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ มันไม่ใช่น้ำข้าวหมูแดงที่เราเคยกิน มันมีความเผ็ดอยู่นิดๆค่ะคุณผู้ชม ไม่ ปกติมันจะหวานใช่ไหมข้าวหมูแดงหวานๆเค็มๆอันนี้มันจะมีความเผ็ดอยู่เล็กๆถูกไหม มันเผ็ดใช่ไหม พริกเลยแหละ น่าจะเดาค่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นพริกไทยน่าจะเป็นพริกจริงๆอ่ะพริกเลยพริกแดงอ่ะ เพราะมันไม่ได้รู้สึกถึงรสพริกไทยอ่ะ มันเผ็ดร้อนนะคะคุณผู้ชม แต่ไม่ได้เผ็ดแบบถึงขนาดกินไม่ได้นะกินได้ แต่มันแปลกกว่าที่เราเคยกินมาเพราะว่าปกติมันจะน้ำหมูแดงมันจะหวานๆเค็มๆเนาะ แต่มันก็ใกล้เคียงกับ ที่เวลาฉันตอนกินตอนเด็กๆอ่ะมันจะรสประมาณนี้แหละ แต่เผ็ดกว่า แต่ถ้าถามว่าในบรรดาร้านข้าวหมูแดงที่เรากินมา หลายๆร้านดิฉันก็ยังให้ ตรงเสาชิงช้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ อันนั้นคือแบบเด็ดจริง ใครชอบนะคะ ก็มาทานกันได้ร้านหายากนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะ มาเข้ามาตรงถนนค่ะ เส้นข้างสถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่ นะคะ เข้ามาประมาณ เกือบ100 เมตร มันจะมีซอยเล็กๆอยู่ซ้ายมือนะคะ หรือเดินเลยเซเว่นมา มันจะมีซอยเล็กๆอยู่ แล้วก็เดินเลี้ยวซอยเข้ามา มันจะเป็นร้านเล็กๆลับๆอยู่นะคะ ไม่ลับหรอก นะคะ แต่ คือคนต่อคิวแน่นมาก อร่อยจริง ไม่ได้มีแต่ข้าวหมูแดงนะ มีข้าวขาหมู มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ร้านชื่อสุพรรณบุรีนะ แต่ไม่ได้อยู่สุพรรณนะ <laughs> เน้นอีกรอบ นะคะ และวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอไปเพลิดเพลินต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ บาย